สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ ได้ดำเนินการจัดเวทีสร้างการรับรู้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ฉบับที่สอง พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นต่อร่างข้อเสนอเพื่อกำหนดนโยบาย และแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกรและการพัฒนาเกษตรกรรม จากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ภาคเอกชน เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้จัดเวทีดังกล่าวจำนวน สอง ครั้ง ครั้งที่ หนึ่ง จัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมหนึ่ง ชั้น สอง อาคารศูนย์สินค้าเกษตรภาคเหนือ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยห้า คน พร้อมชี้แจงแนวทางการจัดทำโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการเสริมศักยภาพด้านการเกษตร จากกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ครั้งที่สอง จัดขึ้นในวันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมแทนเจอรีนวิน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยสามสิบหก คน พร้อมทั้งเสวนาให้ความรู้การจัดการสวนทุเรียนในภาคเหนือ โดยนำเสนอกรอบทิศทางแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ฉบับที่สอง ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง หลัก สอง ฐาน สาม ทิศ สิบเอ็ด ทาง สามสิบสอง วิถี หนึ่ง หลักประกอบด้วย หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง ฐานประกอบด้วย ฐานที่ หนึ่ง ฐานข้อมูลเชิงกลยุทธ์ ฐานที่ สอง กลไกการกระจายอำนาจภาคเกษตรกรรม สาม ทิศประกอบด้วย ทิศที่ หนึ่ง การสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกร ทิศที่ สอง การพัฒนาเกษตรสีเขียว ทิศที่ สาม การเพิ่มสินค้าสู่ตลาดโลก สิบเอ็ด ทางประกอบด้วย ทางที่ หนึ่ง พัฒนาศักยภาพเกษตรกร ทางที่ สอง ถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสม ทางที่ สาม พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น ทางที่ สี่ คุ้มครองสิทธิเกษตรกร ทางที่ ห้า พัฒนาการบริหารกองทุนด้านเกษตรกรรม ทางที่ หก รักษา คุ้มครองและพัฒนาทรัพยากรเกษตร ทางที่ เจ็ด พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแหล่งน้ำและระบบชลประทาน ทางที่ แปด พัฒนาการผลิตสู่พื้นฐานเศรษฐกิจยั่งยืนระดับชุมชน ทางที่ เก้า ฟื้นฟูทรัพยากรเพื่อสร้างศักยภาพใหม่ทางการเกษตร ทางที่ สิบ สร้างความเป็นธรรมยกระดับราคาผลผลิต ทางที่ สิบเอ็ด ยกระดับศักยภาพด้วย รัฐวิสาหกิจชุมชน และนำเสนอร่างข้อเสนอเพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกรและการพัฒนาเกษตรกรรมของสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่จำนวน สี่ เรื่อง ซึ่งประกอบไปด้วย เรื่องที่ หนึ่ง ข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ เรื่องที่ สอง ข้อเสนอเชิงนโยบายการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการจัดการที่ดินทำกิน คทช ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรื่องที่ สาม ข้อเสนอเชิงนโยบายการจัดสวัสดิการบำเหน็จและบำนาญแก่เกษตรกรไทย เรื่องที่ สี่ ข้อเสนอเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาโคเนื้อไทย